เป็นไอติมรูปดอกกุหลาบอะ ไหนจิ๊บได้ยังยัง
เมลอนกับเลมอน
อยากมีโมเมนต์นั้นมั่งจังเลย
สั่งลุงใช่ปะใช่ค่ะ
เอาอะไรดี
เอา ใครยังไม่สั่งอ่ะ
เอสเอา
เกสสั่งเลย
เอา มะม่วงเลมอนครับ
หลีสั่งยัง
ยังเลยอ่ะ
สั่งเลยหลี เอ็กสั่งเลย
ตอนแรกนี่ถึงนี่แล้วนะแต่อยู่ดีพอเอาเล็กลงนี่เลย
นี่นี่สวย เริ่มเริ่มเริ่มไม่ได้อยากกินนะ ซื้อมาถ่ายรูป
โทษโทษ
กรรม
กูเป็นหลายคนเหลือเกินเดี๋ยวกูเป็นบ๊อบพี่บ๊อบเดี๋ยวกูเป็นพี่เกด จะมีใครหน้ากันอีกอีกสักคนที่แบบหน้าคล้ายๆกัน
แต่ว่าพี่บ๊อบเนี่ยเขาพูดอะไรพี่บ๊อบ
ลิ้นลิ้นลิ้น
อันนี้รู้สึกผิดเลย ไม่เป็นไรเนาะอยู่ดีๆเราก็มองว่า
ใครขาดอะไร
เจ๊คะสั่งยัง
ยังเลยอ่ะ
เอาอะไรคะ
นี่คือทำของทุกคนจะเสร็จแล้วยังอ่ะ
ใช่ใช่เขาเลยคิดตังค์เจ๊
อ๋อ เอารสมันผสมสองรสได้เหรอ
ใช่ใช่เจ๊เอาอันสวยๆถ่ายรูปออกมาสวยมีหมากฝรั่งด้วยลืม
แล้ว
เอาอะไรอ่ะเอา bubble gum นี่ก็ได้แล้วมีกาแฟปะ
กาแฟ
ไม่มีเหรอ
ดอน นอก
งั้นก็เอา เอา bubble gum กับรสนมแล้วกัน กำมาจะมาจะดู
คาเฟอีนมีคาเฟอีน
โอนครบแล้วนะครบแล้วใช่ป่ะ
เอาเลยครับ
อากูจะเลี้ยงเหรอ
ไม่กินแล้วแม่มันเป็นหกอ่ะ
ถูกแล้วไง
เอาหกคนไง
เออลืม
อ่าเห็น
ไม่กินเหรอ
อ่าเห็นไฟแล้ว จะร้องว่า
เพราะว่าพวกไอ้ร้อยห้าสิบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กำโฟกัสสิลูก
ถ่ายเก็บปะเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะถ่ายเกรดด้วยก็ได้ เฮ้ยไหนเอาไอติมมาใกล้ๆเดี๋ยวอย่าจิ้มกล้องเลย ใกล้ๆกล้อง หันหันหน้าดอกมา
อาจจะใกล้ๆกล้อง ไม่ต้อง
ดอกนี่ดอก เออ หันดอกมา
หันดอกมา
ดอก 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 หันดอก เออ
อะไรจะรักเบอร์นั้น
ทำไมมันไม่โฟกัสไอติม โอเค เคแทงยู